คุณเคยหลงดีใจกับคำชมจนตัดสินใจพลาดไหม บางทีศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่ถือดาบ แต่คือคำหวานที่ทำให้เราหลง แล้วก็ตัดสินใจผิดโดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า ที่นี่เราถอดรหัสกลยุทธ์จีนโบราณ ให้คุณใช้ชนะในสนามชีวิตจริง วันนี้คือ อี พี สิบเก้า กวนอูเชื่อคำยอ เสียเกงจิ๋วให้ลกซุน ตอนที่หนึ่งในแม่ทัพที่เก่งที่สุดในสามก๊ก กลับเสียทั้งเมืองเสียทั้งชีวิต เพราะเขาประเมินคำยอผิดไป คำชมเพียงไม่กี่คำทำให้เขาเปิดจุดอ่อนโดยไม่รู้ตัว และลกซุนก็ไม่พลาดที่จะหักเหลี่ยมในจังหวะเดียว อย่าให้เหตุการณ์นี้เกิดกับชีวิตคุณ ติดตามให้จบเพราะบทเรียนครั้งนี้ลึกกว่าที่คิด ปีคศสองร้อยสิบเก้า ช่วงปลายของยุคสามก๊ก กวนอูนำทัพออกศึกตีแคว้นเว่ยยึดเมืองฮุยเอียนได้อย่างงดงาม โจโฉยังต้องยอมรับว่า ใต้ล่ามีวีรบุรุษอยู่คนเดียวชื่อกวนอู เสียงสรรเสริญดังก้องไปทั่วทั้งแผ่นดิน ชื่อกวนอูกลายเป็นดั่งตำนานมีชีวิต แต่ยิ่งเขาขึ้นสูงยิ่งมีคนหมายจะฉุดเขาลง และหนึ่งในนั้นคือลกซุน แม่ทัพหนุ่มอัจฉริยะแห่งง่อก๊ก ที่ไม่ได้จะสู้กับกวนอูในสนามรบ แต่จะล้มเขาด้วยกลยุทธ์นอกสนาม ลกซุนเริ่มส่งถ้อยคำยกย่องมาทีละน้อย คนของเขาถูกส่งมาเยือนพร้อมคำยอที่แทงทะลุใจ ขุนพลอย่างท่านกวนอูช่างหายากยิ่งในใต้ล่า หากเป็นเราก็คงไม่กล้าแม้แต่จะยกทัพเข้าชน ทุกครั้งที่พูดถึงท่านกวนอู เหล่าทหารของเรายังต้องก้มหน้าด้วยความเคารพ ไม่ต้องยกทัพท่านแค่ปรากฏตัว ก็ถือว่าเราพ่ายแพ้แล้ว คำยอเหล่านั้นไม่ได้พูดเพื่อให้เกียรติ แต่มันคือมีดที่ห่อด้วยกำมะหยี่ และกวนอูหลงเชื่อ เขาเริ่มวางใจซุนกวนคิดว่าอีกฝ่ายยำเกรง และยิ่งคำชมมากขึ้นเท่าไรความระวังยิ่งน้อยลงเท่านั้น ขณะที่กวนอูกำลังตีกลางเว่ยกำลังหลักเคลื่อนขึ้นเหนือ เขาทิ้งเกงจิ๋วไว้พร้อมกำลังเพียงหยิบมือ เมืองหน้าด่านซึ่งควรจะปิดตายกลับกลายเป็นจุดบอด และแล้วลกซุนก็กระชากหน้ากาก เปิดฉากโจมตีแบบสายฟ้าแลบกลางดึก ทัพง่อบุกเร็วรุนแรงราวกับพายุ ภายในไม่กี่วันเกงจิ๋วแตก กวนอูกลับลงมาไม่ทันเสียทั้งเมืองเสียทั้งหน้า และนั่นคือการปิดฉากเส้นทางการทัพของเทพเจ้าหน้าแดง เพียงเพราะคำยอที่ฟังดูไม่มีพิษภัย แต่มันกลับทำลายชีวิตขุนพลคนหนึ่งทั้งชีวิต และทำลายโอกาสของจ๊กก๊กตลอดกาล แต่กลยุทธ์ ความพ่ายแพ้ของกวนอูไม่ได้เริ่มจากดาบ แต่มาจากความประมาททางใจและการประเมินศัตรูต่ำเกินไป หนึ่ง หลงกลคำยอพลาดตรวจสอบเจตนาศัตรู คำชมบางคำไม่ใช่เพื่อยกย่อง แต่เพื่อกล่อมให้คุณลดการ์ด ลกซุนไม่ส่งกองทัพแต่ส่งคำหวาน และกวนอูเปิดประตูใจรับโดยไม่ระแวง คำชมที่ไม่มีเหตุผลรองรับคือสัญญาณอันตราย ถ้ามันมาพร้อมกับการยกยอเกินจริง ถ้ามันฟังดูดีเกินไป ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกเหนือกว่าใคร นั่นแหละคือกับดักที่ศัตรูไม่ต้องยิงธนูสักดอก เขาเพียงแค่ให้คุณยอมแพ้ด้วยตัวเอง สอง ปล่อยพื้นที่สำคัญเพราะความประมาท เกงจิ๋วไม่ใช่แค่เมืองหนึ่งในแผนที่ แต่มันคือประตูบานสำคัญระหว่างง่อก๊กและจ๊กก๊ก และคือจุดยุทธศาสตร์ที่หากใครคุมได้จะควบคุมทั้งภาคใต้ แต่เพราะกวนอูมั่นใจในชัยชนะที่ฮุยเอียน เขาคิดว่าไม่มีใครกล้าแตะเกงจิ๋ว เขาจึงละเลยฐานหลังอย่างน่าเสียดาย ในเชิงกลยุทธ์นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ชัยชนะปลอมที่ทำให้เราหลับตาจนไม่เห็นจุดเสี่ยงจริง ทัพหน้าอาจบุกไปได้ไกล แต่ถ้าหลังบ้านว่างเปล่า ชัยชนะก็เปลี่ยนเป็นความพังพินาศได้ในพริบตา บทเรียนกลยุทธ์ อย่าปล่อยให้ความสำเร็จเล็กๆทำให้เรามองข้ามความเสี่ยงใหญ่ๆ อย่ารับคำชมโดยไม่ตั้งคำถามถึงเจตนา อย่าละเลยจุดยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน แนะนำกลยุทธ์ที่ถูกต้องแบบละเอียด กลยุทธ์ที่ควรใช้ ยอคือกลยุทธ์ต้องฟังอย่างมีสติ ในสนามรบลูกธนูอาจทำให้เจ็บ แต่ในสนามใจคำยออาจทำให้พังทั้งชีวิต ถ้ากวนอูเห็นเกมก่อนเขาควร หนึ่ง ส่งคนสอดแนมลกซุนแม้ในยามไม่น่ามีภัย เตรียมการในยามสงบคือกลยุทธ์ของผู้นำที่แท้จริง แม้ไม่มีเสียงศึกแต่ข้าศึกอาจกำลังใช้กลยุทธ์เงียบเล่นงานเรา ซุนวูว่าไว้ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่กวนอูรู้แต่ตัวเองมีชัย ลืมไปว่าอีกฝ่ายอาจมีแผน สอง แบ่งกำลังรักษาเมืองหลักไว้เสมอ เมื่อคุณมีจุดยุทธศาสตร์อยู่ในมือ อย่าทิ้งไว้ด้วยความประมาท เกงจิ๋วไม่ใช่ของกวนอูแต่มอบให้เล่าปีดูแลแทน การรักษาพื้นที่นี้ไม่ใช่แค่เพื่อชัยชนะแต่เพื่อความรับผิดชอบ เต๋าสอนว่า คนกล้าแท้ไม่ได้วิ่งใส่ศึกแต่รู้ว่าจุดไหนห้ามเสีย ถ้ากวนอูรักษาพื้นที่หลังไว้มั่นลกซุนจะไม่มีทางตีแตกง่ายๆ สาม ตีความคำชมเกินจริงเป็นสัญญาณเตือนภัย คำชมที่สูงเกินจริงมักมีเป้าหมายซ่อนอยู่ บางทีเขาไม่ได้พูดในสิ่งที่เราเป็น แต่พูดในสิ่งที่เขาอยากให้เราเชื่อว่าเราเป็น และถ้าเราหลงเชื่อเราจะไม่เป็นตัวเองอีกต่อไป เหมือนการเล่นหมากรุก บางครั้งศัตรูเปิดช่องให้เราเดินได้ง่าย เพราะเขาเตรียมดักกินเราอยู่ในตาถัดไป บทเรียนกลยุทธ์ ศัตรูไม่ต้องยิงธนูหากเขามีคำพูดที่ทำให้คุณยกมือเอง คำยอไม่เจ็บเหมือนดาบ แต่มันทำให้คุณหยุดใช้ดาบทั้งที่ยังอยู่ในสนามรบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ คุณเคยโดนชมจนเผลอลดการระวังตัวไหม บางคำชมไม่ได้มาเพราะเขาเห็นค่า แต่มาเพราะเขาเห็นช่องโหว่ในใจของเรา คุณเคยเชื่อใจคนที่พูดเพราะแต่ไม่เคยเปิดใจตรวจสอบว่าเขาคิดอะไรอยู่ข้างในจริง ๆ หรือเปล่า ในสนามกลยุทธ์คำพูดคือดาบไร้เสียง และบางครั้งศัตรูที่อ่อนน้อมที่สุดคือคนที่เตรียมโจมตีเราแรงที่สุด คำชมบางคำไม่ได้ทำให้เรายิ่งใหญ่ แต่ทำให้เราหลงจนมองไม่เห็นกับดัก คำยอไม่ได้เลวร้ายเสมอไป แต่ที่อันตรายคือใจเราที่อยากได้ยินมัน เต๋าเตือนว่า เมื่อเจ้าภูมิใจในตัวเองมากเกินไปเจ้าจะสูญเสียจุดศูนย์กลาง เพราะเต๋าไม่เคยหลงอยู่ในเสียงจากภายนอก เต๋ามองทะลุสิ่งที่ถูกพูดไปจนถึงเจตนาเบื้องหลัง ถามตัวเองตรงๆวันนี้ เรากำลังเดินเกมตามแผน หรือกำลังเดินตามคำชมที่คนอื่นโยนมาให้ เราควบคุมทิศทางชีวิต หรือปล่อยให้ความอยากเป็นที่ยอมรับควบคุมชีวิตแทน ทุกคนมีด้านที่อยากรู้สึกมีค่า แต่คนที่เอาชีวิตรอดในโลกของสามก๊กได้ คือคนที่แยกแยะได้ว่าเมื่อไรคือคำจริงเมื่อไรคือคำลวง คำยอบางครั้งไม่ใช่รางวัล แต่มันคือเหยื่อล่อที่ศัตรูใช้ตกปลา และถ้าคุณกลืนเหยื่อไม่ใช่ปลาที่ตาย แต่คือใจคุณเองที่หมดอิสระ วิธีใช้ได้จริงเปลี่ยนคำยอเป็นเกราะป้องกัน สามข้อปฏิบัติเพื่อไม่ให้คำยอเป็นกับดัก หนึ่ง ฟังคำชมด้วยสมองไม่ใช่แค่หัวใจ ทุกคำชมต้องสแกน ถามตัวเองว่า เขาชมเพราะอะไร เขามีอะไรจะได้จากการพูดแบบนี้ คำชมที่มาจากคนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเท่ากับต้องตรวจสอบเป็นพิเศษ จำไว้ คนที่อยากให้เรายกการ์ดลงมักเริ่มด้วยคำพูดสวยงาม สอง แยกคุณค่าในตัวเราออกจากเสียงปรบมือภายนอก จิตวิทยาเตือนว่าคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองจะโหยคำยอ เต๋าจึงสอนให้ว่างจากชื่อเสียงและไม่ติดกับการยกย่อง ถ้าคุณรู้คุณค่าตัวเองคำชมจะไม่ทำให้คุณหลง ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณจะพึ่งเสียงคนอื่นและเปิดประตูให้คำลวงเข้ามา สาม อย่าปล่อยจุดอ่อนไม่มีคนเฝ้าแม้ในวันที่ทุกอย่างดูดี กวนอูพลาดเพราะปล่อยจุดยุทธศาสตร์โดยคิดว่าไม่มีใครกล้าแตะ โลกนี้ไม่มีอะไรปลอดภัยถาวร ความมั่นใจมากเกินไปเท่ากับต้นตอของการโดนตีสวน วางระบบ backup ทบทวนความเสี่ยง ตั้งคนดูแล มีแผนรับมือแม้แต่สิ่งที่คิดว่าไม่น่าเกิด บทสรุปกลยุทธ์ อย่ากลัวคำด่าแต่จงระวังคำยอที่มาจากศัตรู เพราะบางครั้ง คำหวานคือดาบที่ลับมาอย่างดีและแทงเข้าจุดอ่อนที่เราไม่รู้ตัว วันนี้คุณได้เห็นกับตาแล้วว่า คำพูดไม่กี่คำ อาจทำให้ขุนศึกผู้ไร้เทียมทานอย่างกวนอู เสียเมืองเสียแผ่นดินและเสียทั้งอนาคตของจ๊กก๊ก จำไว้ ศัตรูบางคนไม่จำเป็นต้องใช้ดาบ เขาแค่ยิ้มและพูดในสิ่งที่คุณอยากได้ยิน แต่แท้จริงมันคือดักแด้ที่คุณเดินเข้าไปด้วยความเต็มใจ อย่าประมาทคำพูด อย่าเมินเกมที่เล่นในใจ หากคุณอยากเข้าใจศึกทางความคิดที่ลึกยิ่งกว่าสนามรบ หากคุณอยากอ่านเกมชีวิตขาดเหมือนอ่านสามก๊ก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋าทันทีครับ และใน อี พี ยี่สิบ เราจะพาคุณเข้าสู่บทเรียนที่ลึกไม่แพ้กัน เบ้งเฮกหลงตนวางแผนโดยไม่ฟังใคร ยอดกุนซือที่เก่งเหนือคนแต่พังเพราะไม่ฟังคนรอบข้าง จะเก่งแค่ไหนถ้าขาดสติก็พังได้ในพริบตา แล้วเจอกันในคลิปหน้า เมื่อกลยุทธ์จากสามก๊กจะกลายเป็นเกราะป้องกันชีวิตคุณอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ